สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆฮะทักทายตอนเช้าครับ อยู่ที่ อำเภอโนนดินแดงฮะนี่ครับ ชีวิตรถบรรทุกก็นี่ฮะตึงผ้าใบครับนี่แหละฮะ เก็บบรรยากาศตอนเช้ามาฝากอากาศดีนะฮะเมื่อเช้ามีลมเล็กน้อย วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีฮะสำหรับการทำงานครับทุกๆท่านนะฮะ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะฮะ พอดีเมื่อกี้ ช่วงเมื่อกี้ห่างหายไปครับทำงานคือ ใช้คำว่าอะไรดีล่ะพี่ อากาศด้วยครับเป็นสินค้าแล้วก็ โอ้หลายอย่างครับ เลยไม่ได้ทำวิดีโอมาเลย ครับหนุ่มหน้ามนคนบ้านๆฮะคลิปวิดีโอบ้านๆนะพี่ อันนี้ก็วิ่ง ถึงเขาเสม็ดก็จะไปกินข้าวแถวแยกโคคานนะฮะตรงวงเวียนนะครับ ก็จะไปร้านข้าวขาหมูร้านต้มเลือดหมูร้านนั้นอร่อยครับ สะอาดแล้วก็ได้เยอะด้วยฮะ ว่าจะไปจีบลูกสาวแม่ค้านะฮะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศการทำงานของคนขับรถบรรทุกนะครับพี่ ผมก็ถึงแยกโนนดินแดงเนาะ คันข้างหน้านี่รถป้ายทะเบียนมุกดาหารตรงด้านขวานี่มาจากอำเภอปะคำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นป้อมตำรวจทางหลวงนะฮะ นี่แหละครับอำเภอโนนดินแดงนะฮะรอยต่อ ระหว่างสระแก้วครับ กับบุรีรัมย์ มี เรื่องเล่ามากมายฮะ ถ้าบางท่านติดตาม YouTube เนาะ นี่แหละฮะ สมัยก่อนนี่ แถวนี้นี่เป็นปงเป็นป่านะฮะเขาว่าเขมรนี่ขึ้นมาเกือบแถวนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเขาก็จะแอบเราก็จะเบี่ยงขวาเพื่อ ทำการแซงรถด้านหน้านะฮะ จะกินข้าวหรือจะป่ายางหรือเปล่าไม่ทราบนะ รถสองคันเขาวิ่งมาด้วยกันนะสงสัยก็จะเป็นทีมงานเขาแล้วนะพี่เนาะ ไอเราก็ทีมงานเรามาเดี๋ยวมุกดาหารนะ คันนี้ก็ทะเบียน อุบลราชธานี นี่ครับทักทายตอนเช้ากันครับพี่ๆเพื่อนๆฮะ ครับ วันนี้ขออนุญาตพูดภาษากลางนิดนึงครับ บนถนนก็มีเรื่องราวมากมายเหมือนกันมีเรื่องเล่าครับ บรรยากาศดีครับ FM 2P ฮะตัวนี้เป็นเครื่องP11 นะครับ380ครับแซงไปเนี่ยกำลังเขาก็จะแรงหน่อยนะฮะ ไอเราก็ 6UZ นะครับ 6UZ1 ประมาณนี้ฮะความรู้ไม่ค่อยมีฮะ หน้าตาก็ไม่ดีเหมือนความรู้นี่แหละครับพี่น้อง ครับ ด้านซ้ายก็เป็นที่ซักเสื้อผ้าก็มีนะ เวลานั้นมาจอดนอนแถวนี้ก็ได้นะฮะ แต่ผมมาไม่ค่อยถึงครับพี่ มันระยะทางมันไกล อากาศรถมันร้อนด้วยนะฮะ ก็จะมาถึงประมาณนี้แหละครับ ถึงแถวๆนี้แหละพี่เอ้ย พอไปพอมา อันนี้จะเป็นไซโนทรัค รถวิ่งตู้เย็นเนาะ ตลาดตอนเช้านี่ฮะ ที่อำเภอโนนดินแดงนะครับ แอบซ้ายก่อนครับ รถด้านหลังไป วิกเตอร์ฮะ ตัวนี้เป็นหน้ากากดำเนาะ FM 2P เลยเหรอ โอ้โห แซงขึ้นเขานี่เบาหวิวเลย ดูเขาพี่ วิ่งขนทรายนะฮะ ไม่แบกนะครับ ตัวนี้ก็ 380 นะฮะ P11 เนาะ เครื่องยนต์ก็ทักทายตอนเช้า บรรยากาศดีฮะวันนี้ ก็ขอให้ดีทั้งวันครับ นี่แหละฮะ ชีวิตการทำงานของชายอิสระ คนเดียวครับพี่น้อง เบาๆเหมือนเดิม นี่แหละครับ ไป ที่อำเภอโนนดินแดงฮะ นี่ครับ วันนั้นก็มาหาซื้อเปลซื้อของใช้นะ ซื้อหมอนฮะ อีกหน่อยจะหาซื้อหมอนข้างเอาไว้กอดครับ เพราะไม่มีคนให้หยอกเลยต้องซื้อหมอนข้างเอามากอดนะพี่น้อง บ้าๆบอๆตามภาษาฮะ อะไรทำไปมีความสุขแก้เหงาครับ อีกเดือนกว่าๆฮะ เดี๋ยวก็ถึงบุญบั้งไฟก็ได้กลับบ้านแล้วฮะ ทำการลา รถไม่ค่อยเยอะฮะ ช่วงนี้สบายๆครับ แต่อากาศร้อนก็กินข้าวแล้ว เดี๋ยวก็ไปหาร่มจอดพักฮะ ตามสเต็ปครับ วันนี้ก็คงจะเข้าไม่ทันนะฮะ เพราะว่าเขาตัดรถ 4 โมงเย็นนะฮะ ข้างหน้าปั๊ม ปตท. ครับ อากาศดีครับ นี่นะฮะ บรรยากาศมาฝากครับ อากาศดีมากเลยฮะ เมื่อคืนมีลมมีอะไรแล้วเนาะ นะครับ โนนดินแดงนะฮะ อีกหน่อยก็ลงเขาตะโกนะพี่เนาะ ทักทายตอนเช้ากันครับ สวัสดีฮะ ไร้สาระเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติม เอาฮะ สวัสดีครับ